5 วิธีใช้รถยังไงให้ประหยัดน้ำมัน มือใหม่ควรต้องรู้คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ข้อแรกข้อที่1นะครับ เปิดแอร์ ในอุณหภูมิที่พอดีนะครับ ถ้ามันไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ควรเปิดแค่ ประมาณ 25 นะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์และเครื่องยนต์จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก มันจะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานน้ำมันนะครับผม ข้อที่2นะครับ เมื่อรถหยุดนิ่งหรือว่ารถติดหนาแน่นมากนะครับ ควรใช้เกียร์ว่างนะครับผมเพื่อเป็นการที่เครื่องยนต์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ช่วยในการ ลดการสิ้นเปลืองของพลังงานเชื้อเพลิงครับผม ข้อที่3นะครับ การออกตัวของรถยนต์นะครับ ไม่ควรแบบเหยียบคันเร่งมิดเลยนะครับ ค่อยๆ ปล่อยคันเร่งแล้วให้ตัวรถมันเคลื่อนที่ไหลไปก่อนนะครับผม เพราะว่าจะได้เป็นการประหยัดน้ำมัน และก็เป็นการถนอมเครื่องยนต์ไปในตัวนะครับ ข้อที่4นะครับ การใช้ความเร็วนะครับ การใช้ความเร็วให้คงที่นะครับ คือว่า ไม่ขับเร็วจนเกินไปก็ใช้ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จะทำให้เป็นการประหยัดน้ำมันนะครับผม แล้วก็ ทำให้เราขับขี่รถได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับผม ข้อที่5นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ คือลมยางนะครับ ควรเช็ควัด ลมยางอยู่แบบสม่ำเสมอนะครับ ไม่ให้อ่อนไปหรือว่าแข็งจนเกินไปนะครับ การที่ลมยางอ่อนไปนะครับ มันจะเกิดความหนืด ของยางกับพื้นถนนนะครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ใครมีข้อสงสัยหรือว่า มีข้อแนะนำอย่างไรนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมนะครับเซลเต๋าจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับ